ต้องรวบรวมความกล้าโลโลรวบรวมความกล้า
จะพาน้องโลโลไปเที่ยวพัทยาครั้งแรกฮะ โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับและนี่คือ
อาซิมแนนค่ะ และนี่ก็คือ ลอโล่โอ้โหฝนตกทุกคนแดดออกแรงแต่ฝนตก
โลโล ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ loc bkk ตามติดชีวิต 4 ล้อนะครับผมวันนี้ตามชื่อคลิปเลยเราเนี่ยเพิ่งมีลูกใหม่นะครับโอ้ยหนักจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวพัทยาปกติเราจะไปแบบกลุ่ม
ใช่
Supercar อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยวัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับมีลูกแล้วก็จะพาน้องโลโลไปเที่ยวพัทยาครั้งแรกฮะไปโรงแรมแบบสวยๆที่น้องหมาไปได้นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปกับน้อง
ใช่
Haval H six นะครับ PHEV
ใช่ค่ะ
อ่าทุกคนตอนนี้หนักมากหนักไหมร้อนด้วยไปไปดู setup ข้างในที่เราจัดให้น้องโลโลดีกว่าไปเปิดประตู เอาล่ะเพื่อนๆครับนี่นะครับเบาะหลังนะครับ Say hi ทำไมมันตัวใหญ่เร็วขนาดนี้เนี่ยฮะปรับแอร์ปรับแอร์ก่อนปรับแอร์ส่วนตัวขอมือมือ เย้เก่งมากเก่งมากตอนนี้นะครับเพื่อนๆอากาศนอกมันร้อนมากนะน้องลิ้นห้อยเลยต้องหาน้ำให้น้องกินละเดี๋ยวต้องฝากหน้าที่นี้นะครับให้อาซิมแนนมาดูแลน้องโลโล่นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปขับข้างหน้านะครับนี่พร้อมแล้ว เอาล่ะทุกคนครับหลังจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับอ้าวซิมแนนเป็นไงบ้างน้องโลโล
ทุกคนนี่ก็คือเพิ่งขึ้นรถมานะกัดเต็มมือแล้วกัดขา
ดูดูดูโอ้โหดื้อมากดื้อมาก ข้างหน้าเนี่ยก็กลายเป็นเอ่อคุณไม้นะครับมานั่งแทนนะทุกคนนะ
ใช่
อ่ะสำหรับคุณพ่อมือใหม่นะครับที่อยากจะเลี้ยงน้องหมาเหมือนผมเนี่ยเราก็ไปศึกษามานะถ้าเกิดเราจะพาน้องหมาไปเที่ยวด้วยเขาบอกว่าตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุดนะทุกคนก็คือข้างหลังนะครับเราก็เลยจัดให้นะครับทั้งอาซิมแนนทั้งน้องโลโลนั่งข้างหลังด้วยกันนะครับก็จะปลอดภัยกันทั้งคู่นะทุกคนแล้วน้อง H six เนี่ยผมรู้สึกว่าที่นั่งหลังเขาโอเคเลยนะค่อนข้างกว้างขวาง
ทุกคนคือโลโลตอนกำลังมองกระเป๋าแนนใหญ่เลยนะคะอันตรายมากนี่ก็เลยต้องใช้กระเป๋าสานที่มีความแบบเป็นไม้มีความแข็งแรงนิดนึงเพราะไม่งั้นน้องอ่ะก็จะแบบกัดไงน้องชอบโทรศัพท์มากนะคะเป็นพิเศษเลยน้องชอบกัดโทรศัพท์ต้องใช้โทรโข่งแทนเราไหม
<laughs>
แนนก็ต้องเตรียมผ้าโอ๊ยมันไม่ใช่ผ้าโลโล แนนต้องเตรียมผ้ามาด้วยเพราะไม่งั้นโลโลจะกัดแขนกัดขาแนนนะคะ
แล้ว เดี๋ยวเริ่มขับก็หวังว่าน้องโลโลจะนิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆอ่ะมาระยะทางที่เราจะไปเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะเพื่อนๆ ถือว่าเราจะได้ลองกันเต็มๆนะทุกคนนะ จะสบายแค่ไหนนะครับ น้องโลโลนั่งหลังจะเวียนหัวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าน้ำมันเต็มๆกับแบตเต็มๆเนี่ย Eco Sticker เนี่ยเขาบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ศูนย์จุดห้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แต่ว่าด้วยความที่รักโลกรักน้องหมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ไฟฟ้าเพียวๆก่อน ตอนนี้เลนก็ขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ ถ้าหมดก็ไม่เป็นไร ค่อยติดเครื่องยนต์ต่อได้ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงทุกคน พร้อมแล้วไป ข้างหลังเป็นไงบ้างคะตอนนี้
น้องโลโลเริ่มนิ่งมากขึ้นนะคะทุกคนตอนแรกขึ้นรถมาคือกัดเยอะมากๆแล้วตอนนี้น้องก็แบบกำลังจะสี่เดือนแล้วใช่ปะเป็นวัยกำลังกัดนะคะทุกคนเมื่อวานเดี๋ยวโชว์แผลให้ดูเดี๋ยวขึ้นรูปแผลให้ดูน้องกัดจนแบบช้ำใน
ไม่แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเลี้ยงฮัสกี้รอดเนี่ยก็คือพันธุ์อะไรก็รอดฉะนั้นเราก็เลย
เริ่มจากยากที่สุด
เริ่มจากยากสุดก่อนตอนนี้นะเพื่อนๆผมก็เพิ่งรับบัตรขึ้นทางด่วนนะครับเราวิ่งไปแล้วหกกิโลเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Haval อยู่นะครับเมื่อคืนนี้เขามีการปล่อยอัปเดตใหม่นะครับ Apple CarPlay เนี่ยเราเป็น wireless เรียบร้อยทุกคนนี่เป็นไงโทรศัพท์ผมอยู่นี่นะครับตอนนี้นะเราก็อยู่บนทางด่วนเหมาะมากๆเพราะว่ามีเพื่อนๆที่ติดตามรายการเราเนี่ยคอมเมนต์มาในคลิปที่แล้วนะครับว่าชอบ Haval ใช่ไหมใช้งานโอเคแต่ติดที่พอความเร็วเกินเก้าสิบเนี่ยเหมือนจะได้ยินเสียงลมนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองดูพร้อมกันเลยครับอันนี้เราฟังไมค์ที่ติดกับกล้องเป็นไมโครโฟนเลยครับสดๆเลยนะครับ อันนี้ครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ผมว่านะ เก้าสิบอ่ะมีนิดนึงแต่ว่าต้องเงียบจริงๆนะเพื่อนๆถึงจะได้ยินแต่ว่าถ้าเกิดเกินร้อย ร้อยสิบอ่ะอ่ะผมว่าเราจะเริ่มได้ยินพวกเสียงลมที่ปะทะกับตัวรถละพูดถึงเครื่องยนต์ของเขากันบ้างครับคันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบบวกมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็ทำได้สามร้อยยี่สิบหกแรงม้ากับแรงบิดที่ห้าร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยในแปดวิ top speed แน่นอนครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงมากับแบตเตอรี่สามสิบสี่กิโลวัตต์อาวนะครับ range เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าประมาณสองร้อยหนึ่งกิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับก็ควรจะลดไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและการชาร์จเนี่ยมี ดี ซี นะครับสี่สิบแปดกิโลวัตต์จาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาแค่สามสิบห้านาทีเท่านั้นส่วนชาร์จ เอ ซี หกกิโลวัตต์เนี่ยก็ใช้เวลาหกชั่วโมงครับเหมาะกับชาร์จทิ้งไว้ที่บ้านหรือที่คอนโดนะครับและแน่นอนนะครับคันนี้เนี่ยมากับ นึกว่าเสียงอะไรรบกวนนะเพื่อนๆมีหมาดื้ออยู่ข้างหลังแล้วคันนี้นะทุกคนมีโหมดการขับขี่เนี่ยอยู่ทั้งหมดแปดโหมดนะครับฟังอาจจะดูเยอะเกินไปนะครับจริงๆเขาจะแบ่งเป็นไฮบริดกับ อี วี นะทุกคนในสองโหมดใหญ่เนี่ยก็จะมีสี่โหมดย่อยเหมือนกันนะครับ Eco Sport Standard Snow นะครับการขับขี่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตามที่เราเห็นเลยนะครับเวลาสตาร์ทขึ้นมานะครับอยู่ไฮบริดปุ๊บมันก็จะเข้าอยู่ที่ normal นะครับขับสบายๆนะครับเหมือนรถปกติทั่วไปแต่พอเราเข้าโหมดประหยัดเนี่ยปุ๊บ อ่ามีเสียงด้วยนะทุกคนคันเร่งหน่วงขึ้นนะครับหมายความว่าเรากดคันเร่งเท่าเดิมแต่พลังงานหรือว่า output ที่ออกมาเนี่ยน้อยกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดขับรถเครื่องยนต์ก็ feel ประมาณแบบเกียร์อยู่สูงๆนะทุกคนที่อยากแรงก็ต้องกดคันเร่งลึกๆหน่อยนะมันถึงจะค่อยๆแบบเออมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็ทำให้รถประหยัดพลังงานมากขึ้นสปอร์ต อ๋อทุกอย่างจะตอบสนองไวขึ้นนะครับพวงมาลัยจะเข้าสู่โหมดสปอร์ตก็จะเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับการตอบสนองของคันเร่งก็จะตามเท้ามากขึ้นและสุดท้ายหิมะนะครับก็โอ้โหหน่วงหน่วงเลยครับคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่มีหิมะใช่ไหมเพื่อนซึ่งโหมดนี้ก็อาจจะใช้ได้ตอนเราขับฝนตกตกถนนลื่นๆนะครับไม่ให้ torque ลงไปที่ล้อเยอะก็จะสร้างความปลอดภัยในการขับให้กับเราได้นะครับอันนี้เนี่ยถ้าฝนตกก็กดไปหิมะเลยแน่นอนพอเราเปลี่ยนมาเป็นฝั่งไฟฟ้า อ่า การตอบสนองทั้งสี่อย่างนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้อยู่หิมะแล้วผมกดกดคันเร่งเท่าเดิมนะครับแล้วกดไปสปอร์ตเนี่ยรถพุ่งเลยนะแล้วถามว่าผมชอบโหมดอะไรนะครับ ไม่ต้องถามหรอกครับก็ต้องสปอร์ตอยู่แล้วครับทุกคน พูดถึงอัตราเร่งนะครับเพื่อนๆถ้าแน่นอนว่าเรามีระบบไฮบริดทั้งไฟฟ้ากับเครื่องยนต์มาช่วยกันเนี่ยการเร่งตั้งแต่ศูนย์ถึงหกสิบถึงแปดสิบเนี่ยมันจะทำได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีข้อดีในเรื่องของ instant torque ต่างๆที่เรากดปุ๊บช่วยมาเลยส่งกำลังมาเลยนะครับแรงบิดกับแรงม้าสูงสุดเนี่ยมาช่วยกับเครื่องยนต์นะแต่ว่าด้วยข้อเสียของรถไฟฟ้าหรือว่ารถไฮบริดทุกรุ่นเนี่ยก็คือมันจะหนักนะครับเวลาที่เราจะทำความเร็วเกินแบบร้อยขึ้นไปเนี่ยมันจะทำอัตราเร่งได้ไม่ดีเท่ากับช่วงต้นครับผมว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยขับรถ อี วี หรือว่ารถไฮบริดเนี่ยแล้วเวลาเราจะเบรกนะครับจำเป็นที่จะต้องซ้อมก่อนด้วยโมเมนตัมของรถเนี่ยมันจะมีการเทไปข้างหน้าเยอะกว่ารถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปปกตินะครับซึ่งอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วเพื่อนๆลองไปข้างหน้าแล้วก็หยุดนะครับการรอบสองเนี่ยลองวิ่งแล้วก็แบกกระเป๋าหนักๆสักห้าโลสิบโลแล้วก็หยุดนะครับแน่นอนว่าอัตราหยุดของเราเนี่ยมันจะแฉลบไปข้างหน้าเพิ่มเติมนะครับซึ่งนี่ก็เป็นเคสเดียวกับรถไฮบริดนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆมาลองขับสักสองสามรอบเนี่ยก็จะเริ่มพอจับอาการได้นะว่าพอเราเบรกแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเผื่อมากขึ้นกว่ารถธรรมดานิดนึงแต่ถ้าเทียบรถไฮบริดด้วยกันเนี่ยผมว่าปกติเลยโอเคครับและเมื่อเข้าช่วงรถติดครับเราก็ปรับโหมดไปที่ One Pedal จะช่วยให้การขับง่ายขึ้นสบายขึ้นใช้แค่คันเร่งเดียวจะเบรกก็แค่ยกคันเร่งครับชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นแถมประหยัดอีกครับผมระหว่างทางนะครับอีกหนึ่งระบบช่วยเหลือที่ผมชอบมากคือ Adaptive Cruise Control นะครับและเขาก็จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติในความเร็วต่ำระบบช่วยรักษาระยะให้อยู่กลางเลนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและก็มีช่วยเบรกก่อนเข้าโค้งไปทุกคนครับเดินทางกันต่อ การเดินทางขาแรกของเรานะครับน้องโลโล่นี่ฟังเพลงเพลินเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยมากับลำโพงแปดตัวนะครับช่วยเราเพลิดเพลินได้แต่ไม่เหมาะกับคนที่ชอบฮิปฮอปเพลงแบบเบสหนักๆนะเพราะว่าเบสเขาค่อนข้างเบามากเรียกว่าพอฟังได้นะทุกคนแบบฟังเพลงชิลๆแจ๊สอะคูสติกอะไรแบบนี้ก็โอเคครับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะที่มีประโยชน์มากๆนะครับคือ auto parking สามรูปแบบนะครับก็จะช่วยเพื่อนๆถอยจอด parallel parking ได้ถอยจอดแบบพิงเฉียงก็ได้แล้วก็ถอยจอดแบบธรรมดาก็ได้นะครับการใช้งานก็ง่ายมากนะเพื่อนขับไปแถวๆจุดที่เราอยากจะจอดนะครับเข้าเกียร์ R ปุ๊บก็จะขึ้นว่าจอดรถอัตโนมัติขับรถไปข้างหน้าเพื่อค้นหาที่จอดรถนะครับอ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเริ่มจอดรถผมไม่ทำเลยนะครับขาผมไม่ได้เหยียบอะไรทั้งสิ้นนะครับรถเนี่ยทำให้ผมเองทั้งหมดเลยนะทุกคนสามารถนั่งกินกาแฟไปด้วยแล้วก็ให้รถเขาเนี่ยถอยเองไปด้วยได้นะครับชิลมากๆเหมาะกับไม้วะเนี่ยจริงๆ
บอกกับไม้
จอดรถเอียงสุดเลยสุด
จอดรถเสร็จเรียบร้อยก็เข้าเกียร์ P ให้เราเหมือนเดิมนะทุกคนไหมง่ายมากไหมเอาละครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราก็น่าจะใกล้ถึงโรงแรมมากๆแล้วครับซอยไหนเอ่ยนะน่าจะอยู่ซอยแถวๆนี้แหละบรรยากาศร่มรื่นนะครับเธอใช่หรือเปล่าเนี่ยนี่ขับมาวัดแล้วนะเนี่ยเปล่าหรอกจริงเอาโลโล่มาปล่อยวัดนะครับดื้อเยอะนะตัวนี้โอเคครับผมทางตันนะสุดยอดแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถึงแม้จะกลับรถยากนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหม เพราะว่าในน้อง Haval H six P H E V คันนี้นะครับมีระบบ auto reverse ทุกคนใช้งานง่ายมากนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะถอยไหมจะมาถอยไหมล่ะฮะเข้าเกียร์ R นะครับแล้วก็ติดตามเส้นทางการถอยรถของเราเขาขึ้นจอเรียบร้อยนะครับอ่านะ ขึ้นเลยนะครับว่าห้าสิบเมตรเมื่อกี้เราขับมาในเส้นทางไหนนะครับเขาก็จะย้อนเส้นทางเดิมให้เราครับทุกคนด้วยความฉลาดของรถนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามีเซ็นเซอร์รอบคันนะเป็นประโยชน์ในชีวิตเรามากปกติในเมืองนะทุกคนซอยแคบกว่านี้นะครับก็จะยิ่งมีประโยชน์มากกว่านี้เยอะเลยครับ พอเขาถอยให้เราเสร็จปุ๊บมันก็จะอยู่ในเกียร์ P นะครับตอนนี้เราก็กลับรถได้แล้วเนี่ยถอยมาเจอซอยจริงๆอ่ะมันน่าจะตรงไปแล้วก็ซ้ายข้างหน้านั่นแหละครับจะถึงแล้วข้างๆปั๊มน้ำมัน
ไป
เอาละครับเพื่อนๆเราก็มาถึงแล้วครับเย้ ระยะทางนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับโอ้โหน้องโลโล่โอ้โหยังดื้ออยู่เลยนะครับไม่ยอมหลับเลยนะเพื่อนๆนะแน่นอนนะเรามีระบบจอดรถอัตโนมัตินะครับตอนแรกแบตเตอรี่เราเนี่ยจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าจริงๆเราวิ่งไปประมาณร้อยโลแบตเขาหมดแล้วนะครับพอหมดเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะติดเราก็ใช้เครื่องยนต์ต่อแต่พอเครื่องยนต์ทำงานไปด้วยมันก็เป็นการปั่นไฟกลับมาเลี้ยงแบตเตอรี่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงที่เนี่ยเขาก็กลายเป็นเหลือแบตเพิ่มขึ้นมาสิบเก้ากิโลเมตรทำให้เราใช้โหมด อี วี อย่างเดียวได้นะครับและถ้าเราดูทริปนะครับอัตราการใช้น้ำมันโดยเฉลี่ยของเรานะครับก็คือ สามจุดเจ็ด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆหรือว่าถ้าเราหารกลับกันแล้วเนี่ยจะกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรครับผมนะก็เป็นการใช้รวมกันนะเพื่อนๆทั้งเครื่องยนต์เลยแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่ของเขาเอ่ยนะครับมานักแสดงเหนื่อยนะครับนักแสดงนำวันนี้นะไปไปทัวร์ห้องกันดีกว่าทุกคนไป มาแล้วครับผมอ่ะเธอพาทัวร์เร็ว
นี่น้องก็จะเข้ามาดมก่อนสำรวจกลิ่น เพราะว่าน้องไม่เคยมาเที่ยวเลยนะคะทุกคน
เฮ้ยเธอนี่คือโรงแรมแบบห้องแบบหรูหรามากนะ
ใช่
ชื่อโรงแรมว่าลามิดิล่านะทุกคนที่นี่ก็แบบมีห้องน้องหมา
ลามิเดล่า เป็น type แบบ pet friendly นะคะทุกคน ทุกคนมีสระว่ายน้ำน้องก็คือสามารถลงเล่นน้ำในสระได้เองนะคะ
ที่สระว่ายน้ำ ไป
แล้วก็มีชูชีพให้น้องด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบกรงของน้องนะคะลูกก็คือสามารถพาแบบลูกๆ
โอ้โห
เด็กๆ น้องๆลูกๆ
ขังลูกไว้
ลูกหมาอย่างเงี้ย
แล้วมีขนมหมาด้วยทุกคน
อันนี้ขนมอะไรไม่รู้นะคะอุ้ยอันนี้เป็นจระเข้
ไม่ อันนี้มัน มัน อันนี้มันเขียนว่าเป็นที่ขัดฟันสุนัข
อ๋อที่ขัดฟัน
เดี๋ยวลองแกะออกมา
เทส
วิมีกลิ่น
เสื้อ
เสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพ
ของโลโลให้โลโลใส่
มีเสื้อชูชีพ
แล้ว นั่งนั่งนั่ง อ้าม คือที่เนี่ยนอนได้สามคนนะเรามานอนมีหมาแล้วก็อาจจะมีพี่เลี้ยงสุนัขมาด้วยก็ได้นะครับที่เราจอง Agoda มารวมบัตรรวมอะไรแล้วก็ประมาณ แปดพัน นะครับแต่ว่าถ้าพาหมาเข้ามาเนี่ยน้ำหนักประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โลจะมีค่าบริการเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทตีๆรวมๆว่าประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะนะอ่านี่ดูดูเข้ากรงก่อนเข้ากรงที่นอนดูแบบนิ่มมากแล้วมีของเล่นให้อีกนะ <laughs> นี่นะครับจะพาน้องหมาว่ายน้ำครั้งแรกนะครับเราจะมีเสื้อชูชีพให้ด้วยดูก่อน
โลโลสวยมาก
เสร็จแล้ว
เราเหลือกันสองคนเพราะว่าตอนนี้คนอื่นเขาไปซื้ออาหารให้โลโลกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาแบบเย็นแล้ว แต่ว่าโลโลยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน
ครั้งแรกนะครับที่โลโลจะเล่นน้ำ ครั้งแรกนะครับ
เย็นๆไหมเย็นๆทุกคนคือตอนนี้โลโลกลัวมาก เฮ้ย โลโลไม่ต้องกลัว
ยืนก่อนยืนอ่าให้รู้ว่ายืนได้ก่อนปึ๊บ
นี่ยืนได้
อุ้ย อุ้ย
เอ้ย กินน้ำ
อุ้ยกินน้ำเย
โลโลดูกลัวมากอะทุกคน
้ อุ้ยอุ้ย ว่ายน้ำหมาว่ายน้ำอุ้ยน้องลอยได้แล้ว
เออแต่ว่าน้องอู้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 เปียกหมดเปียกหมดทุกคนคือที่นี่เป็นสระออนเซ็นนะคะ เวลาแบบเปิดแอร์แรง แอร์เย็นเท่าไหร่น้ำก็จะอุ่นมากเท่านั้นเนาะโลโลอาจจะไม่ชอบน้ำอุ่น
ไป
ต้องรวบรวมความกล้า
ไป ไป
โลโลรวบรวมความกล้าเร็ว ก็มีความพยายามอยู่
อืม โอ้ยมันพยายามจะลากไปนะ
เออพยายามจะลาก
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลากงี้ตาย
เฮ้ยน้องรักกูนะเนี่ย
ลากสิ อ๋อ
ลากนี่ไงลากพยายามช่วยชีวิต
มันไม่ได้ช่วยมันจะกัดเขา เอาล่ะครับเพื่อนๆครับเราก็เสร็จภารกิจที่พัทยาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ้าวขึ้นมาขึ้นมาสภาพของนะครับก็ใช้งานกันหนักหน่วงนะเพื่อนๆตอนนี้น้องโลโล่นะครับพาน้องโลโล่เข้าห้องน้ำอยู่ซิมแนนก็รอน้องโลโล่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมุ่งหน้ากลับกรุงเทพกันแล้วนะแน่นอนคอนเซปต์เดิมของเรานะครับน้ำมันหนึ่งถังไฟฟ้าชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไม่เติมเพิ่มเลยเดี๋ยวระหว่างก่อนจะถึงบ้านผมเนี่ยมันจะมีปั๊มนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับทั้งทริปนี้ทั้งหมดกับน้อง Haval H six PHEV ไป มาเดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังนี้แล้วกันนะครับเฮ้ยขับมาสองร้อยกิโลเนี่ยผมขอเริ่มด้วยสามสิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับรถคันนี้กันก่อนครับหนึ่งครับเสียงที่มาจากรถยนต์นะทุกคนเสียงเซ็นเซอร์เสียงไฟเลี้ยวเสียงเตือนเสียงอะไรทุกอย่างในรถเนี่ยมันดังตลอดเวลามันเตือนเราตลอดเวลาครับซึ่งผมรู้สึกมันเยอะมากเกินไปนะครับแล้วมันก็ไม่สามารถปิดได้ด้วยนี่นะครับหลักๆเลยนะที่ผมไม่ชอบอันดับแรกเลยสองครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นรถที่ถือว่าตัวถังมิติใหญ่ที่สุดนะครับในบรรดา segment แต่การดีไซน์เบาะหลังเนี่ย อืมอาจจะแล้วแต่คนนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสั้นไปนิดนึงนะเวลานั่งเนี่ยขาเราเนี่ยมันไม่ได้นาบไปทั้งหมดนะครับจะรู้สึกเมื่อยขาเวลาเดินทางไกลๆได้ครับสามครับก็น่าเสียดายนะครับที่ Haval เนี่ยอุตส่าห์ทำรถ Plug-in Hybrid ที่วิ่งได้ไกลขนาดนี้นะครับแต่ว่าเสียงลมเสียงต่างๆเนี่ยมันเข้ามาในรถพอสมควรนะครับหลังจากที่ความเร็วประมาณเอ่อชัดๆเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบขึ้นไปนะครับคือเก้าสิบเนี่ยเราพอได้ยินละแต่หนึ่งร้อยสิบเนี่ยจะชัดมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามาดูสามสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับรถคันนี้กันครับหนึ่งครับการดีไซน์ของเขาอะถ้าเกิดว่าใครชอบแนว luxury นะครับเขาจะค่อนข้างถูกใจมากเพราะว่าด้วยความที่เป็น trim rose gold เอยตัดกับวัสดุต่างๆที่เขาออกแบบนะสีขาวสีดำเนี่ยมันให้ความรู้สึก luxury มากขึ้นครับลามมาถึงพวงมาลัยเลยครับสองครับ จอเขาเนี่ยและกล้องของเขาที่ connect กับองศาของพวงมาลัยเรา และก็ไฟเลี้ยวนะแค่เราเลี้ยวเข้าซอยหรือว่าเลี้ยวออกใน angle ที่เขากำหนดมานะมันจะจอของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นกล้องสามร้อยหกสิบ เจ็ดรถเราเนี่ยกำลังเลี้ยวทางนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเปิดไฟเลี้ยวเขาจะขึ้นเป็นกล้องให้เราเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับก็ช่วยในเรื่องของจุดบอดได้ดีครับสามครับด้วยระบบไฮบริดแล้วก็ อี วี ล้วนของเขานะครับถือว่าขับได้ไกลพอสมควรเลยนะทุกคนแน่นอนนะครับใน range ใน Eco Sticker เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าสองร้อยหนึ่งกิโลเมตรนะครับแต่ว่าขับใช้งานจริงเนี่ยได้สักหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยมันก็ถือว่าเยี่ยมมากแล้วนะครับแต่ก็ต้องเท้าเบาๆด้วยนะครับถ้าจะขับ อี วี ล้วนความเป็น PHEV เนี่ยเราก็จะไม่ต้องกังวลมากนะเพราะว่าถ้าแบตเขาหมดหรือว่าถึงเปอร์เซ็นต์ที่เขาตั้งไว้เมื่อไหร่เนี่ยเครื่องยนต์ก็จะทำงานนะครับขึ้นมาปั่นแบตเตอรี่ได้หรือแม้กระทั่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันครับใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับไปกลับเนี่ยก็ประมาณสามร้อยยี่สิบกิโลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันว่ารถคันนี้ขับไปกลับพัทยาใช้น้ำมันกี่บาทครับ และสำหรับค่าใช้จ่ายทริปวันนี้ครับโอ้โหน้องโลโลจอมป่วนของเราห้องโรงแรมพูลวิลล่าแบบ pet friendly นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าเอาน้องหมามาน้ำหนักมากกว่า สิบห้า โลเนี่ยเขาก็จะคิด rate แม่บ้านเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทฉะนั้นนะครับน้องโลโลอย่างเดียวพร้อมที่นอนเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทครับโอ้โหเครียดเลยครับนอนแพงกว่าคนอีกนะเนี่ยและแน่นอนสำคัญกว่านั้นครับยานพาหนะของเรา Haval h six PHEV นะครับทริปนี้นะครับขับไปกับพัทยาเนี่ยพวกเราเริ่มจากแบต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และน้ำมันเต็มถังนะครับและระยะทางรวมทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยกิโลแน่นอนนะครับเราเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยก็เห็นจุดชาร์จมากมายนะเพราะว่าสมัยเนี่ยจุดชาร์จเขาเนี่ยใช้งานได้จริงแค่เปิดแอปจองไว้แล้วก็ชาร์จได้เลยแทบทุกที่แหละครับสะดวกสบายมากๆและทริปนี้นะครับเรากลับมาเติมน้ำมันไปทั้งหมด สิบสี่จุดเจ็ดหก ลิตรนะครับหรือประมาณห้าร้อยห้าสิบ บาทกับน้อง อี ยี่สิบ ถ้าเราคิดคำนวณทั้งหมดแล้วเนี่ยความจุแบต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาวที่เราใช้ไปถ้าเราตีค่าไฟกลางๆนะครับเรารวมเฉลี่ยเลยนะ on peak off peak เอ่ยเอาไว้เผื่อๆเลยที่ แปด บาทเท่ากับว่าไฟฟ้าอย่างเดียวครับสองร้อยสี่ บาทบวกกับค่าน้ำมันห้าร้อยห้าสิบ บาทจะรวมเป็นเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทและถ้าเราเอาไปหารกับจำนวนกิโลที่เราใช้นะครับทั้งหมดทริปนี้ของเราจะอยู่ที่กิโลละ หนึ่งจุดแปดแปดห้า บาทครับผมแหม่ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับสำหรับรถครอบครัวสามร้อยกว่าแรงม้าเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับทริปวันนี้นะครับโอ้โหเลี้ยงหมานี่มีแต่คนบอกนะว่าค่าใช้จ่ายหนักยิ่งกว่าตัวเรานะครับและนั่นคือจริงนะเพื่อนๆนะก็ใครมีประสบการณ์แบบไหนก็ลองมาคุยกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจน้อง Haval h six PHEV สามารถไปดูคันจริงหรือทดลองขับได้ที่โชว์รูม Great Wall Motor ทุกสาขานะครับผมหรือว่าติดต่อที่อยู่ที่ขึ้นตามด้านนี้ได้เลยครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามรอดูคลิปที่ไปต่างประเทศอยู่นะครับเดี๋ยวมาจัดเต็มครับเนอร์เบิร์กลิงเราจะเอา เอ็ม สอง ไปขับกันแล้วเราก็กำลังจะไปยุโรปอีกเต็มๆหนึ่งเดือนนะครับก็คลิปจัดหนักจัดเต็มแน่นอนอยากดูเกี่ยวกับอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณ Great Wall Motor นะครับที่ส่งรถ Haval h six PHEV มาให้พวกเราได้ลองใช้กันนะครับทริปนี้สานฝันอาซิมแนนสานฝันน้องโลโล่นะและแน่นอนกว่านั้นครับต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ตามคลิปจนจบชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ